ที่เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับได้น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการทำการเกษตรนะครับโดยมีการขอพรให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเราจะไปฟังเสียงของพี่น้องประชาชนกันก่อนครับ
ในฐานะที่พวกเราเป็นราษฎรมีอาชีพซึ่งเป็นเกษตรกรรมเป็นราษฎรของพระองค์
อือฮึ
ก็ได้น้อมนำเอาแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้กับชีวิตและการประกอบอาชีพ ซึ่งทำให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในเรื่องของการใช้จ่ายการ ใช้ชีวิตหรือการอยู่ร่วมกันในครอบครัวและสังคมทำให้สังคมมีความน่าอยู่มากขึ้นค่ะเนื่องในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ พวกเราในนามเกษตรกรหรือว่าประชาชนที่เป็น อยู่ในร่มไทรใบบุญของพระองค์ ก็อยากจะให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน มีพระชนมายุ ยิ่งยืนนานเพื่อได้ดูแลประชาชนให้ตราบนานเท่านาน ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญค่ะ
อยากให้ในหลวง รุ่งเรืองไปตลอดค่ะ
อืม
ช่วยชาวนาไปตลอดเลยค่ะ
ครับ
ขอให้พระองค์ท่าน มีสุขภาพแข็งแรง
ครับ
เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของ ชาวประชา ให้อยู่นานที่สุดค่ะ
อันแม่เขาก็ทำเกษตรกรเนาะแม่เขาก็นำพา อ่า หลักปรัชญาของเจ้าอยู่หัวที่ว่าอ่า อ่าเศรษฐกิจพอเพียงเนาะแล้วก็เอามาใช้ชีวิตประจำวัน
ครับ
แล้วก็อย่างอ่าน้ำแล้งอย่างนี้มีปัญหาแม่เขาก็ขุดบ่อขุดหยังเก็บกักน้ำไว้เอี้ยเจ้า
ครับ อ๋อ
เจ้า
มีอย่างอยากบอก ในหลวงก่อครับในความรู้สึกเรา
อ่า ขอให้พระองค์มีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง เป็นที่ เอ่อเป็นที่เอ่อ ร่มโพธิ์ร่มไทรของเจ้าของประชาชนเจ้า